สวัสดีครับวันนี้เป็นเกมไฮไลท์ฟุตบอลรีโว่ลีกคัพนะฮะ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเป็นด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอุทัยธานี FC ครับ นะมาดูไฮไลท์จังหวะสำคัญนะครับจังหวะแรกนี้เป็นทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาขุกขิกในกรอบเขตโทษเคลียร์ออกไปจังหวะนี้เป็นทางด้าน เดือนคูครับ เก็บบอลได้ทางด้านขวาแล้วจี้ขึ้นมาทิมให้สลักยกมาลูกนี้บิโซลี่โอ้โห โอ้ super save ครับบุญญเกียรติครับ โอ้โห ปัดทิ้งออกไปได้ครับบุญญเกียรตินี่ครับบอลทางฝั่งขวาครับสลักยกมาให้บิโซลี่ครับโอ้โหปัดออกจากเส้นเลยครับบุญญเกียรติ โอ้เลยยกมาน้ำหนักดีมากครับแต่ว่าไม่ผ่านมือบุญญเกียรติครับ โอ้โหยังขึ้นนำไม่ได้ครับบุรีรัมย์ครับ จังหวะของเจ้าบ้านมาอีกแล้วครับบอลทางด้านขวาศศลักษณ์ครับเจอซาลันโบสโยกเข้าซ้ายได้มงลูกนี้ก็โอ้โห ไม่เข้าครับ โอ้ดีดอนคูครับได้มงคนเดียวเลยครับนี่ครับไม่ผ่านมือบุญญเกียรติครับ โอ้โหได้เทคมงคนเดียวเลยนะครับดีดอนคูครับ ก็ยังไม่ได้ครับจังหวะของทางด้านบุรีรัมย์ ครับจังหวะของอุทัยธานีบ้างครับชิโกซี่ล้มแล้วลุกเร็วขึ้นมาแล้วริคาโดโอ้โห นี่ก็ยิงเบาไปอีกครับริคาโดซานโตส จังหวะของบุรีรัมย์ครับธนกฤษ ให้ธีราธรม้วนหนีชิโกซี่ยกมาสายสุดเลยครับจังหวะของโกลันคาวสิทธิ์งัดให้ธนกฤษแตะเข้าไปในกรอบโทษธนกฤษได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอ้มาเลยครับบุรีรัมย์ครับขึ้นนำ1-0ครับโอ้จากธนกฤษครับ โอ้เจ้าหนูคนนี้นี่ยิง2นัดติดต่อกันแล้วนะครับ นัดที่แล้วก็ยิงใส่ชลบุรีครับ เรนเนอร์เหมือนไปลื่นครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้โห นี่ครับจังหวะโกรันคาวสิทธิ์ยกให้แล้วธนกิจแตะแล้ว แล้วก็เยือกเย็นพอที่จะแปรยัดไปเสาไกลครับนี่ครับเหมือนลื่นครับเรนเนอร์ พอลื่นปุ๊บแล้วก็เสียท่าเลยครับนี่ฮะ ตามไม่ทันครับ โอ้1-0ครับเจ้าบ้านขึ้นนำเลยครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0ครับ ครึ่งหลังมา ลุ้นจากฟรีคิกครับธีราธรครับโอ้ยิงยัดลูกนี้ได้ป่งลูกพันษาก็เบาไปหน่อยครับเข้ามือบุญเกียรติ เตะมุมทางด้านซ้ายเปิดมาก็พันษาอีกแล้วเลยครับจังหวะสวนอองทูป่ายเลยครับอองทูออกมาด้านซ้ายลูกนี้โอ้โหขวามีชิโกซี่ครับชิโกซี่มีพื้นที่ชิโกซี่จี้เลยครับชิโกซี่ทิมให้ริคาโดซานโตสยัดมาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นจิโรนฮามัดครับชาร์จจ่อๆเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับเป็นประตูตีเสมอของทางด้านอุทัยธานี FC ครับนี่ครับจากจังหวะเตะมุมครับแล้วเป็นจังหวะสวนกลับครับ โอ้โหยกให้ ชิโกซี่ครับ ขวานี่ริคาโดซานโตสวิ่งเลี้ยงลายอยู่แล้วตีครับเปิดยัดบัตร จีโรนฮามัดถึงก่อนครับ โอ้ก่อนที่ศศลักษณ์จะเข้ามาถึงบอลนะครับ แล้วก็เป็นประตูตีเสมอครับ1-1ครับ จังหวะนี้ธีรทรมองอยู่ให้ใครให้บิโซลี่ ครับโอ้โห นี่ก็คมเหลือเกินครับ กิลเยเม่บิโซลี่ครับ โอ้โห พอจับปุ๊บแล้วพลิกปั่นด้วยขวาเลยครับบอลเสียบมุมเข้าไปเลยครับ โอ้โห โอ้คมเหลือเกินครับ ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งของเจ้าบ้านครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากกิลเยเม่บิโซลี่ครับ นี่ครับธีราทรเลือกให้บิโซลี่มีพื้นที่แล้วพลิกปั่นลูกนี้ก็เสียบเสาเลยครับ นี่ครับธีราทรก็เลือกว่าจะเป็นธนกฤตหรือบิโซลี่ครับเลือกให้บิโซลี่ โอ้ได้พลิกมาลูกนี้ก็ไม่เหลืออะไรครับบิโซลี่ เป็นประตูขึ้นนำ2-1ครับ จังหวะของทีมเยือนขึ้นมาฝั่งขวาครับ ให้มาเบนไปเองเบนได้ซัดลูกนี้ปัดมาได้เรียบร้อยเลยครับอะไรครับ2-2ครับจากซาลาลัมโบสครับ อู้ซ้ำจ่อๆเข้าไปครับ นี่ครับจังหวะพลิกเข้ามาของเบนจามินเจมส์เดวิดครับก่อนที่จะซัดลูกนี้ปัดปลายมือครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน นี่ครับแตะมาได้ซัดด้วยขวาลูกนี้ปัดมาเข้าทางซาลาลัมโบสครับ ซ้ำจ่อๆเข้าไปเป็น2-2ครับ ครับจังหวะหนีอุ้ยโกลันเขาสิทธิ์ไปพลาดเสียบอลกลางสนามโตกลับมาแล้วครับอุทัยธานีชิโกซี่ขวามีไหลให้จีโรนฮาหมัดยัดมันลูกดีก็ไม่ได้ครับโอ้โห แล้วโวยเลยครับริคาโดซานโตส คล้ายๆกับลูกที่ตีเสมอลูกแรกนะครับแต่เป็นริคาโดซานโตสครับลูกแรกที่เปิดยัดให้จิโรนฮาหมัดแล้วรอบนี้ผลัดกันยัดมาแต่ว่า โอ้จังหวะนี้ไม่ได้ครับบล็อกได้ดีครับพรรษา นี่ครับจิโกซี่พาเลี้ยงลุยมาโอ้โหจิโรนฮาหมัด มายัดมาเลยครับมาอีกแล้วครับเจมส์เบรดฟอร์ดครับออกด้านขวา จังหวะนี้ชิโกซี่ไหลมาให้เบนได้แปรยัดลูกนี้ก็ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ จบ 90 นาทีเสมอกัน2-2นะครับต้องต่อเวลาพิเศษครับ ครับจังหวะของเจ้าบ้านบุรีรัมย์บิโซลี่คุกคิกบิโซลี่นะก็ไปโทษครับแย่งได้แล้วได้ปั่นลูกนี่ก็ปัดทิ้งออกไปได้บุญเกียรติ เป็นทางด้านเดียนคูครับ ธีรทรดึงแล้วให้ใกล้ๆเดียนคูครับ เดียนคูเปิดย้อนมาหน้ากรอบเขตโทษพีระดลไหลให้นะฤบดินทร์ย้อนมาพีระดลโอ้โห บอลผ่านหน้าประตูไปครับพีระดล ตีครับฤบดินทร์หักคืนพีระดลได้จับและซัดด้วยขวาไม่เข้ากรอบแล้วสุภชัยใจเด็ดครับขวามีบิโซลี่ยกให้บิโซลี่ก็ไม่เข้าอีกครับโอ้โห ผ่านหน้าประตูไปอีกครับ โอ้เกลยมี่บิโซลี่ครับ นี่ครับสุภชัยอู่ตักให้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วตวัดยิงเร็วเลยครับแต่บอลมันผ่านหน้าประตูไปครับบิโซลี่ แล้วก็จบ120 นาทีเสมอกัน2-2ครับต้องตัดสินกันด้วยดวลจุดโทษครับคนแรกทางฝั่งของทางด้านอุทัยธานี FC ครับเป็นด้านเบรนเนอร์ครับ ค่อยๆขยับเข้าไปได้แปรยัดลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับ โอ้โหแปรออกเฉยเลยครับเบรนเนอร์ นี่ครับโอ้โหแล้วศิวรักษ์เทศสูงเนินไปคนละทางแล้วด้วยนะครับ โอ้โหแปรออกเฉยเลยครับ เลยครับคนแรกของด้านบุรีรัมย์ครับ บิโซลี่ครับ บิโซลี่ดวลกับบุญญเกียรติครับ บิโซลี่บิโซลี่บิโซลี่ดึงจังหวะซอยเท้าและซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ไปคนละทางครับบุญเกียรติ นี่ครับเป็นประตูขึ้นนำ 1-0 ครับคนแรก เลยครับคนที่2เพื่อเสมอครับ ริคาโดซานโตสโอ้โหค่อยๆย่อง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 ครับริคาโดย่อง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 โอ้โห ย่องมายิงให้ติดเซฟครับโอ้โห สองคนของไทยธานีไม่เข้าครับ โอ้แล้วศิวรักษ์เทศสูงเนินไปถูกทางครับปัดทิ้งออกมาได้ครับโอ้แกย่องนานไปหน่อยครับริคาโดซานโตส เลยครับ คนที่2ของบุรีรัมย์ครับพีรดลฉ่ำรัศมีพีลาต้นก็เรียบร้อยเลยครับ 2-0 ครับ สองคนของบุรีรัมย์ยิงเข้าทั้งสองคนเลยนะครับ โอ้ไปถูกทางด้วยบุญเกียรติแต่ว่า ล้มไม่ทันครับ ฝั่งของอุทัยธานียังไม่มีใครยิงเข้าเลยนะครับสองคนคนที่3ของอุทัยธานีครับดูว่าจะเป็นใคร เลยครับ เป็นทางด้านมูฮัมหมัดซับวันครับ วิ่งมาได้ชิปลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ชิปเข้ากลางประตูเลยครับคนที่3ไม่ครับ ใจคอเด็ดเดี่ยวโหดเหี้ยมมากนะครับ เลยครับ คนที่3ของบุรีรัมย์ครับ เป็นทางด้านเคนเนดูกอลครับ คนที่3ครับ สองคนก่อนหน้านี้คือเข้าทั้งสองคนนะครับบุรีรัมย์นะครับ ผู้ตัดสินสัญญาณครับ เคนเนตดูกอล บิ่งมาได้ใจซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับไปถูกทางด้วยครับบุรีเกียรติแต่ไม่ทันครับ ยิงดีครับเคนเนตดูกอลครับ ขึ้นนำเป็น 3-1 เลยครับ ขึ้นนำเป็น 3-1 ครับ เลยครับ คนที่4ครับ ของทางด้าน อุทัยธานีเบนเดวิสครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ4คนของทางด้านอุทัยธานี FC ยิงเข้าแค่คนเดียวนะครับ โอ้กลายเป็นตกรอบเลยครับ เป็นชัยชนะของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เอาชนะจุดโทษไปได้โอ้โหนี่ครับเบนก็โอ้โหยิงเบาไปครับเบนเดวิสครับ ไปรอเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน กลายเป็นชัยชนะของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ยิงเข้าไป3คนนะครับจุดโทษแล้วก็บวกกับสกอร์ ในเกมอีก2ลูกนะครับเป็น5ประตูต่อ3นะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ